อนุรักษ์คะฉันมีอะไรจะบอกคุณ จำได้ไหมตอนที่คุณเสียความทรงจำนะ คุณจำใครไม่ได้สักคนเดียว ในตอนนั้นบอกฉันทีสิคุณนะ คุณจะบอกว่าคุณรักฉัน แต่ตอนนั้นฉันต้องการ แค่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แค่ช่วงเวลาแบบนั้นให้มันอยู่ไปนานๆ แต่ว่า ฉันตั้งสติได้ ฉันตั้งสติรอให้คุณได้ความทรงจำกลับคืนมา ฉันคิดว่าคุณจะรักฉันเหมือนเดิมหลังจากที่คุณจำทุกอย่างได้ ฉันคิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นฉันคงจะดีใจ แต่ว่ามันไม่จริงเลย คุณทำให้ฉันเข้าใจผิด สิ่งที่ฉันเสียใจ มันก็คือคุณพยายามที่จะหลอกฉัน คุณทำให้ฉันเห็นว่าฉันโง่มาตลอดเลยฉันไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งคุณจะทำให้ฉันเสียใจแบบนี้ ฉันไม่เคยคิด ว่าฉันจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ คุณทำให้ฉัน ต้องเจ็บปวดมากขนาดนี้
รากินี คุณเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วนะ คุณไม่อยากรู้เหรอผมรู้สึกยังไงเน่ะ ผมรักคุณมากเลย ผมไม่รู้ว่าจะพิสูจน์ตัวเองยังไงแล้ว ผมไม่มีพยานแต่ผมรู้นะว่าผมรักคุณมากรากินีคุณต้องเชื่อผม ได้โปรดเชื่อผมนะ ว่าคุณเข้าใจผิด ผมรักคุณจริงๆ เชื่อผมเถอะ
อนุรักษ์จริงที่คุณรักฉัน แต่ไม่ได้รักในแบบที่ฉันเป็น คุณรักที่ฉันใส่เสื้อผ้าสมัยใหม่แต่งตัวสวยๆแล้วก็พูดภาษาอังกฤษ คนที่มีเสน่ห์ยั่วยวนชาย แต่ว่าฉันไม่ใช่คนคนนั้น ฉันหน้าเหมือนซันกินีแต่ว่า ฉันไม่สามารถเป็นซันกินีให้คุณได้ ฉันไม่ใช่คนคนนั้นที่คุณหลงรัก คุณไม่ได้รักฉันในแบบที่ฉันเป็น คุณไม่เคยรักฉันเลย
ไฟรักนารี2ทุกวันเวลา 1 ทุ่มครึ่ง